ผู้จัดการคะนั่นมันเงินทิปที่ลูกค้าให้มานะคะ
ในฐานะฉันเป็นผู้จัดการร้านฉันต้องได้ส่วนแบ่งนี้ด้วย
นี่ถ้าหนูไม่โดนโกงค่าทิปคงจะปิดยอดได้มากกว่านี้
มีพวกมิจฉาชีพอ่ะมันเอาแบงค์ปลอมมาปล่อยแถวร้านเราเคยเห็นหน้ามันไหมเนี่ย
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ ของลูกค้าหนึ่งร้อยบาทค่ะไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ผมให้ทิปไง
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ผู้จัดการคะนั่นมันเงินทิปที่ลูกค้าให้มานะคะ
ทิปลูกค้าเหรออ๋อดีดีในฐานะฉันเป็นผู้จัดการร้านฉันต้องได้ส่วนแบ่งนี้ด้วย
แต่ว่าร้านเราเป็นทิปแยกไม่ใช่ทิปรวมนะคะ
เฮ้ยอย่ามาทำหัวหมอนะฟางยังไงฉันต้องได้ส่วนแบ่งนี้ด้วย งั้นเอางี้ละกัน อ่ะ แกเอาไปร้อยหนึ่งส่วนที่เหลือนี่ฉันจะเก็บไว้
ไม่ได้นะคะคือแม่หนูป่วยอยู่อ่ะหนูต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายค่าหมอค่ะ
โอ้ยแกอย่ามาเรื่องมากได้ไหมดีแค่ไหนแล้วฉันไม่เอาทั้งหมดเนี่ยฮะฮะ อ้าวเฮ้ย นี่แกเป็นใครวะเนี่ย แกเข้ามาในนี้ได้ไงรู้ไหมว่าในนี้เป็นห้องครัวของร้านอาหารมันเป็นที่ส่วนตัวแกออกไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวฉันแจ้งความจับไปเลยนะ
ผู้จัดการคะคุณคนนี้เขาเป็นลูกค้าร้านเราค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของเงินทิปนั้นด้วยค่ะ
คุณกำลังจะแย่งทิปเด็กเสิร์ฟเหรอครับ
เออคือเปล่าครับท่านครับคือเด็กคนนี้ครับกำลังจะเม้มทิปอะครับคือทิปทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเป็นส่วนกลางของร้านผมก็เลยเข้ามาเคลียร์ครับท่านครับ
อ๋อ
ครับ
แบบนี้นี่เองอะ แต่ถึงคุณจะแย่งเงินยายเด็กนี่ผมก็เข้าใจได้นะ คนเราทุกคนทำงานก็อยากได้เงินกันทั้งนั้นแหละ และถ้าคุณอยากได้เงิน ผมจะให้เงินคุณเอง แล้วก็จะให้มากกว่าเงินนี้สองเท่าเลยด้วย
สองเท่าเลยเหรอครับ งั้นก็ สองพัน
ใช่ครับ แต่มีข้อแม้ว่า คุณจะต้องคืนเงินนี้ให้น้องเขาไป เพราะน้องเขาบริการผมดีเขาควรจะได้รับรางวัล ว่าไงครับ
ได้ครับท่านครับ ไป เออ แล้ว สองพันครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ เห็นไหม สองพัน นี่ <laughs> เป็นไงล่ะน้องสองพัน แกไม่เกี่ยวนะสองพันโอเคนะไปทำงาน <laughs> สองพัน
อ้าว ผู้จัดการมานั่งหลบอยู่หลังร้านนี้เองรู้ไหมตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีอะไรเหรอครับเจ้านาย
ก็มีพวกมิจฉาชีพอ่ะมันเอาแบงค์ปลอมมาปล่อยแถวร้านเรานี่ดูสินี่นี่ เคยเห็นหน้ามันไหมเนี่ย ข้างร้านเขาถ่ายไว้ได้ ยังไงเคยเห็นหน้ามันใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนะครับแต่ที่ผมตกใจเนี่ยก็เพราะว่าหน้ามันไม่เหมือนมิจฉาชีพเลยครับแต่เจ้านายครับผมไม่เห็นจริงๆนะครับ
เออโชคดีไปแต่ถ้าเธอเจอนะต้องรีบบอกฉันเลยนะฉันจะได้แจ้งตำรวจ
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปดูในร้านก่อนนะครับ เฮ้ย นี่แบงค์ปลอมเหรอวะ ทำไมมันเหมือนแบงค์จริงขนาดนี้อ่ะ พวกมิจฉาชีพเนี่ยทุกวันนี้มันเก่งจริงๆเลยวะ
อ้าวผู้จัดการอยู่นี่เองเหรอคะ
เออเออใช่ใช่แล้วนี่แกจะไปไหนอะเลิกงานแล้วเหรอ
ก็หนูยื่นใบลาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงคะ ว่าวันนี้หนูขอลาครึ่งวันนะคะจะไปจ่ายค่าหมอที่โรงพยาบาล
อ๋อเออเออ เออนี่แล้วแกมีตังค์จ่ายค่าหมอแล้วเหรอ
มีแล้วค่ะ นี่ไงคะ
โถอะไรของแกเนี่ยฟาง มีแต่แบงค์ย่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาด่าแกหรอกนี่เอางี้ไหมเดี๋ยวแกเอาแบงค์ย่อยของแกเนี่ยมาแลกแบงค์พันของพี่ไปจะได้ไม่ต้องถือเป็นปึกแบบนี้นี่ ฮะ
ดีเหมือนกันค่ะแล้วผู้จัดการมีเท่าไหร่คะ
เออพี่มีสองพัน
นี่ค่ะ งั้นหนูขอตัวนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
รอดแล้ว
แม่คะ รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ
รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วล่ะลูก ฟาง แม่ขอโทษนะลูก ถ้าแม่ไม่ป่วย แม่คงจะช่วยลูกหาเงินได้มากกว่านี้ แม่อยากจะกลับบ้านแล้วล่ะ
ขอเวลาอีกสองวันนะคะแม่
นี่ ลูกยังหาเงินจ่ายโรงพยาบาลเขาไม่ครบใช่ไหม
วันนี้หนูทยอยจ่ายไปบ้างแล้วค่ะ นี่ถ้าหนูไม่โดนโกงค่าทิป คงจะปิดยอดได้มากกว่านี้
อะไรกัน ลูกโดนโกงเงินทิปเหรอ แล้วทำไมลูกไม่ฟ้องผู้จัดการล่ะลูก
จะฟ้องได้ไงคะแม่ คนที่เอาเงินทิปหนูไปก็คือตาผู้จัดการนั่นแหละ เวลาเขาเห็นว่าหนูได้เงินทิปเยอะทีไรอ่ะเขาก็ชอบมาแย่งหนูทุกทีเลยอ่ะ
เวรกรรม ทำไมเขาถึงได้ใจร้ายขนาดนั้น
ฟาง ผู้จัดการอยู่ไหน
ครับเจ้านาย
ตอนนี้มีตำรวจมาที่หน้าร้านเรา
ตำรวจมาทำไมล่ะครับ
ฟางเมื่อวานเธอได้ไปจ่ายเงินที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางโรงพยาบาลแจ้งความว่าแบงค์พันที่เธอจ่ายไปมันเป็นเงินปลอม เธอจำได้ไหมว่าเธอได้แบงค์พันนั้นมาจากไหน
ได้มาจากผู้จัดการค่ะ เมื่อวานผู้จัดการให้เงินฟางแรกสองพันนะคะ
ไอ้ฟาง นี่แกอย่ามาพูดอะไรส่งเดชแบบนี้นะ อ๋อนี่แสดงว่า แกเป็นมิจฉาชีพแน่เลยฟางเออเจ้านายครับเจ้านายอย่าเลี้ยงคนแบบนี้ไว้นะครับไล่มันออกไปเลยนะครับถ้าหากไม่ให้มันอยู่กับเราเนี่ยมันจะทำให้ร้านเราเสียชื่อเสียงครับเจ้านายครับ
เลิกโกหกได้แล้วมั้ง
ไอ้เวรนี่อีกแล้ว ที่แกมาเสือกอะไรวะแกเป็นแค่ลูกค้านะเว้ย
ก็เขาไม่ใช่แค่ลูกค้าไง ฉันจะขอแนะนำให้รู้จักนะนี่คือเจ้าของร้านคนใหม่เขาเป็นลูกชายของฉันเอง
ผมกำลังจะมารับช่วงต่อจากแม่ เลยแกล้งทำตัวเป็นลูกค้า แล้วก็ได้พบว่า ผู้จัดการร้านชอบแย่งทิปจากลูกน้อง ผมก็เลยแต่งเรื่องแบงค์ปลอมนี้ขึ้นมาเพราะอยากรู้ว่าคุณจะทำยังไง และที่แย่กว่าแย่งทิป ก็คือชอบใส่ร้ายพนักงานคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรอด เนื้อร้ายแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ คุณป้อม ผมขอไล่คุณออก
ไม่ได้นะครับคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ยอม
คุณจะยอมออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเขียนไปเตือนไปบอกตามร้านรอบๆนี้ว่าพฤติกรรมของคุณเป็นยังไง
ได้ ออกก็ได้วะ แต่จำไว้เลยนะ กูจะกลับมาจัดการกับทุกคน
ระวังคำพูดของตัวเองหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะพาคุณเข้าคุก
คุณจะยอมออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเขียนไปเตือนไปบอกตามร้านรอบๆนี้ว่าพฤติกรรมของคุณเป็นยังไง
ออกก็ได้วะ แต่จำไว้เลยนะ กูจะกลับมาจัดการกับทุกคน
ออกไปได้เลยครับ หรือจะให้ผมเอาเรื่องคุณจริงๆ ฟัง ฉันกับแม่คุยกันแล้วนะ ว่าเราจะออกค่าหมอให้เธอ เธอจะได้พาแม่ออกจากโรงพยาบาลได้
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ หนูสัญญาเลยค่ะว่าต่อไปนี้หนูจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะซื่อสัตย์จะทำแค่ที่นี่ไม่ลาออกไปทำที่ไหนเลยค่ะ
คิดซะว่าเป็นสวัสดิการจากทางร้านแล้วกันนะ
ค่ะ แม่คะ วันนี้แม่จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ คุณกันลูกชายของคุณตุ้มช่วยพวกเราไว้ค่ะ
แล้ว คนที่โกงลูกคนนั้นล่ะ
คุณกันไล่ออกไปแล้วค่ะ
นี่แหละลูก ความดีที่ลูกได้หมั่นทำเนี่ย มันส่งผลตอบแทนพวกเราแล้ว
ค่ะ
คนขี้โกงคอยแต่จะเอาเปรียบคนอื่น เมื่อผลกรรมตามทัน จะต้องได้รับผลกรรมตามสนองร้อยเท่าพันทวี
คุณจะออกไปดีๆหรือฉัน โทษนะ สี่สามสอง คุณจะออกไปดีๆหรือจะให้จะโอ้ยให้คำว่าให้ สี่สามสอง คุณจะยอมออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเขียนใบเตือนไปแจ้งตามร้านรอบๆนี้ว่าสันดานคุณเป็นยังไง พฤติกรรม
อะไรอ่ะ
สัน
ยังไม่หมดเหรอ
สันสันดานก็ได้เนาะ
เอาไหน
<laughs>